ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 24 ธันวาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ บุรีรัมย์เซอร์ไพรส์แข้งไทยรายที่ 5 ชุบตัว Leicester City นะ โดยจากเดิมบุรีรัมย์นะฮะประกาศส่ง 4 แข้งทีมชาติไทยบินชุบตัวที่ประเทศอังกฤษกับสโมสร Leicester City ทีมชั้นนำในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกอบไปด้วยสุพนัทเหมือนตา สุภชัยใจเด็ดนฤบดินทร์วีรวัฒโนดมและก็รัตนากรใหม่คามิแต่ปรากฏว่าบุรีรัมย์เนี่ยมีเซอร์ไพรส์ตั้งแต่รายที่ 5 ด้วยการส่งรายชื่อ CT14 ชุติพันธ์แทนทองแท้อยู่ในทีม Leicester City ชุด U21 ปีในครั้งนี้อีกด้วยซึ่งในเกมอุ่นเครื่องที่พบกับทางสโมสรเบอร์มิงแฮมซิตี้ที่ผ่านมาเกมดังกล่าวนี้ชุติพันธ์ทองแท้มีรายชื่อเป็นหนึ่งในตำแหน่งกองหลังของทีมสโมสร Leicester City ชุด U21 ปี โดยสำหรับทางโปรแกรมของ5นักเตะไทยจะมีการฝึกซ้อมที่สโมสร Leicester City เป็นเวลา 45 วันทางนี้ล่าสุดนะครับมีการยืนยันว่านักเตะที่ไปฝึกซ้อมอยู่ที่ Leicester City นั้น5 คนเนี่ยจะกลับมาในช่วงสิ้นปีนี้จำนวน 4 คน ส่วนคนเดียวที่ยังคงไม่ได้กลับมาคือสุพนัทเหมือนตาจะต้องอยู่ซ้อมกับทาง Leicester City ต่อไปและก็เตรียมมีเซอร์ไพรส์ดิวนักเตะไทยสู่เวทียุโรปในครั้งนี้อย่างแน่นอนครับนะผมเป็นว่างานนี้หรือว่าคัดเลือกได้แล้วได้เจ้าหนูสุพนัทเหมือนตาคนนี้หรือเปล่านะงานนี้ก็ยังต้องลุ้นกันต่อไปครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ซิโก้เตรียมนำทัพฮงอัญญาลายดวลหนึ่งทีมยักษ์ใหญ่ไทยลีกที่ประเทศไทยนะโดยการนี้นอกจากทางโอเดนเซ่บีเคทีมชั้นนำจากเดนมาร์กซูเปอร์ลีกาในลีกสูงสุดของเดนมาร์กที่จะเดินทางมาอุ่นเครื่องกับทีมสโมสรของไทยที่ประเทศไทยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์แล้วล่าสุดนั้นสโมสรของอัญญาไลทีมยักษ์ใหญ่จากทางวีลีกของเวียดนามที่นำทัพมาโดยซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทยกลายเป็นทีมต่างแดนทีมล่าสุดที่จะเดินทางมาอุ่นเครื่องกับทีมสโมสรไทยที่ประเทศไทยนะโดยตอนนี้มีการยืนยันโปรแกรมออกมาแล้ว1แมตช์นะฮะโดยซิโก้จะนำทัพฮงอัญญาลายพบกับทางทีมยักษ์ใหญ่ไทยลีกทัพฉลามชลชลบุรี FC ซึ่งจะแข่งขันในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่สนามชลบุรีสเตเดียมใครแฟนพวกเขาตามติดมารับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ แล้วมาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับแบรนด์ไทยระดับโลกเปิดตัวยกระดับทีมชาติเวียดนามในครั้งนี้ โดยกระทิงแดงเซ็นหนุนฟุตบอลเวียดนามลั่นพร้อมผลักดันฟุตบอลเยาวชนนะซึ่งทางเรดบูลหรือว่ากระทิงแดงเครื่องดื่มชูกำลังแบรนด์ไทยชื่อดังก้องโลกของกลุ่มบริษัท TCP เวียดนามประกาศเข้าร่วมการสนับสนุนกับทางสมาพันธ์ฟุตบอลเวียดนามโดยจะเข้ามาสนับสนุนทีมฟุตบอลทีมชาติเวียดนามในทุกรุ่นอายุตั้งแต่ทีมชุดใหญ่ทั้งชายและก็หญิงรวมทั้งทีมรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปเพื่อจะยกระดับฟุตบอลทีมชาติเวียดนามเข้าสู่เวทีระดับโลกในครั้งนี้ สำหรับทางทีมชาติเวียดนามชุดใหญ่ตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการแข่งขันฟุตบอล AFF Mitsubishi Electric Cup พวกเขาอยู่กลุ่ม B ร่วมสายกับทางมาเลเซีย สิงคโปร์ เมียนมาและก็ลาว ซึ่งผ่านไปนัดแรกเนี่ยกับทีมชาติเวียดนามถล่มเอาชนะสปป.ลาวไปมากถึง 6-0 เลยทีเดียวนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ AFC ประกาศการแข่งขันชิงแชมป์สโมสรเอเชียรูปแบบใหม่นะ โดยเป็นที่แน่ชัดนะว่าตั้งแต่ฤดูกาล 2024 การแข่งขันฟุตบอลถ้วยเอเชียจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการแข่งขันให้มีความเป็นสากลมากยิ่งขึ้น และก็มุ่งไปที่เป้าหมายอย่างการพัฒนาฟุตบอลในภูมิภาคให้มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น โดยการแข่งขันนั้นจะแบ่งเป็น 3 ระดับ สโมสรที่เข้าร่วมจะมีมากถึง 76 ทีม โดยการนี้เริ่มจากที่ระดับสูงสุด AFC Elite แข่งทั้งหมด 24 ทีม แบ่งออกเป็น 2 โซน โซนตะวันตกและก็ตะวันออก โซนละ 12 ทีม แข่งขันในรูปแบบลีก แต่ละสโมสรจะเล่นในบ้าน 4 นัด และก็เยือนไปอีก 4 นัด กับ 8 สโมสรในแต่ละโซนส่วนสโมสรที่ได้คะแนนที่ดีที่สุดนะฮะ 8 ทีม จากทั้ง 2 โซน รวมแล้ว 16 ทีม เข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้าย โดยรอบก่อนรองชนะเลิศ รอบรองชนะเลิศ รอบชิงชนะเลิศ จะแข่งขันนัดเดียวรู้ผล เสมอต่อเวลาพิเศษ บวกยิงจุดโทษ โดยจะมีเจ้าภาพกลางจัดการแข่งขันในครั้งนี้ ต่อมาเป็นระดับรองนะฮะ เป็น AFC ครับจำนวน 32 ทีม แบ่งออกเป็น 8 กลุ่ม กลุ่มละ 4 ทีม แข่งขันแบบเหย้าเยือนในแต่ละกลุ่ม โดย 2 อันดับแรกของแต่ละกลุ่มผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้าย ส่วนรอบ 16 ทีมสุดท้าย รอบก่อนรองชนะเลิศ และก็รอบรองชนะเลิศ จะแข่งขันเหย้าเยือน และสุดท้ายรอบชิงชนะเลิศแข่งขันกันแค่นัดเดียว ต่อมาลีกระดับ 3 AFC Conference จำนวน 20 สโมสร แบ่งออกเป็น 5 กลุ่ม กลุ่มละ 4 ทีม แต่ละสโมสรจะแข่งขันกันแค่เลกเดียว โดยจะเล่นที่สนามกลาง ทีมแชมป์ 5 กลุ่ม และก็รองแชมป์ดีที่สุดอีก 3 ทีม รวมแล้วเป็น8 ทีม จะผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศ โดยรอบก่อนรองชนะเลิศ และก็รอบรองชนะเลิศนะฮะ จะเล่นกัน 2 เลกเหย้าแล้วก็เยือน และก็รอบชิงชนะเลิศจะแข่งขันนัดเดียว ส่วนกฎอื่นๆนี้ก็จะมีดังต่อไปนี้ เริ่มจาก 1 ก่อนก็แล้วกันนะฮะ ทีมที่แพ้จากรอบคัดเลือกและก็รอบเพลย์ออฟของลีกระดับสูง จะหล่นไปเล่นในรายการของระดับรอง 2. ทีมที่แพ้จากการรอบคัดเลือกและรอบรอง ชนะเลิศของลีกระดับรอง จะหล่นไปเล่นรายการระดับ 3 3. ยกเลิกโควต้าการเล่นลงทะเบียนผู้เล่นต่างชาติตั้งแต่ฤดูกาล 2024 เป็นต้นไป และสุดท้าย 4 นะฮะ การคัดเลือกทีมแข่งขันตั้งแต่ฤดูกาล 2024 เป็นต้นไป และจะขึ้นอยู่กับผลงานของสโมสรที่เข้าร่วม 8 ปีที่ผ่านมาในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้ก็เป็นการประกาศกฎใหม่นะฮะ แบบการแข่งขันแบบใหม่ในรูปแบบของทาง AFC นั่นเอง ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร งานนี้ก็จะประกาศใช้ในช่วงปี 2024 ครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ อาร์สเปิดอันดับค่าเฉลี่ยอายุทีมช้างศึกอันดับไหนไปชม โดยอาเซียนฟุตบอลเปิดอันดับค่าเฉลี่ยอายุของแต่ละทีมในการแข่งขันฟุตบอล AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 โดยปรากฏว่าทัพช้างศึกทีมชาติไทย ภายใต้การนำทัพของมาโน่ โพกิ้งมีค่าเฉลี่ยอายุของทีมมากเป็นอันดับที่ 2 ของการแข่งขัน AFF Cup 2022 ในครั้งนี้ โดยช้างศึกนั้นมีค่าเฉลี่ยอายุอยู่ที่ประมาณ 28.3 ปี อันดับ 1 เป็นของทีมชาติสิงคโปร์ที่มีค่าเฉลี่ยอายุอยู่ที่ 28.6 ปี ส่วนเวียดนามรั้งอันดับ 4 มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 26 ปีในครั้งนี้ ทางนี้หากทีมชาติไทยชุดนี้ไปเล่นฟุตบอลโลกครั้งแรกในอีก 4 ปีข้างหน้า คือปี 2026 ทัพช้างศึกจะมีค่าเฉลี่ยอายุอยู่ที่ 32.6 ปีเลยนะ โดยทาง Average Age of Squad นะฮะ คือค่าเฉลี่ยนั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ สิงคโปร์ 28.6 ไทยแลนด์ 28.3 บรูไน 27.9 เวียดนาม 26.0 มาเลเซีย 25.9 เมียนมา 25.9 อินโดนีเซีย 24.7 ฟิลิปปินส์ 24.5 กัมพูชา 24.4 ลาว 22.1 ในขณะนี้ โอ้โห เป็นว่างานนี้ไทยเนี่ยแทบจะอยู่อันดับที่ 2 รองจากทางสิงคโปร์นะฮะ ที่ค่าเฉลี่ยนักเตะอายุเยอะในการเล่นในการ AFF ในครั้งนี้ ก็ต้องมาดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอบมากันดีครับ ไม่ได้โม้นะ บิ๊กเนโบขอ 3 แชมป์ฟุ้งเลกที่ 2 บุรีรัมย์ดุกว่าเก่าอย่างแน่นอน โดยได้รับการคาดหมายจากทางสื่อกีฬาเมืองไทยแทบจะทุกสำนักแล้ว ที่ต่างยกให้บุรีรัมย์เป็นเต็งหนึ่งที่จะเป็นเจ้าของ 3 แชมป์ในรายการ 2022 ทั้งไทยลีก 1 ช้าง FA คัพและก็ลีกคัพหลังไทยลีกจบเลกแรกด้วยการเป็นแชมป์นำอันดับ 2 อย่างทางชลบุรี 7 แต้ม กับผลงานไร้พ่าย 15 นัด และก็ชนะ 12 เสมอ 3 ส่วนบอลถ้วย 2 รายการก็ยังอยู่ในเส้นทางในการลุ้นแชมป์โดยซีซั่น 2021 นะฮะที่ผ่านมาเป็นเจ้าของทริปเปิลแชมป์มาเหมาหมดไปแล้ว ทั้งไทยลีก FA คัพ ลีกคัพ และก็ถูกจับตามองว่ามีโอกาสทำได้อีกดีอีกครั้ง เป็นฤดูกาลที่ 2 ติดต่อกันในช่วงซีซั่นนี้สำหรับทางบุรีรัมย์โดยล่าสุดมีการรายงานข่าวมาว่าทางบิ๊กเนในวินชิดชอบประกาศชัดเจนมาแล้วว่าในฤดูกาล 2022 บุรีรัมย์จะขอเหมาครบทั้ง 3 ถ้วย ที่ต้องนำไปทั้งตั้งที่สนามช้างอารีนาให้จงได้ พร้อมบอกด้วยนะว่า AFC Champions League คือภารกิจสำคัญ โดยเป้าแรกเนี่ยวางเป้ารายการสโมสรชิงแชมป์เอเชียเอาไว้ว่าจะต้องผ่านรอบแบ่งกลุ่มให้จงได้เป็นอย่างน้อย นอกจากนี้บิ๊กเนยังได้ดูฟอร์มของปราสาทสายฟ้าในเลกที่ 2 ที่เจ้าตัวนั้นบอกว่าทีมจะดุดันมากกว่าเลกแรกที่ผ่านมาจากแน่นอน โดยไทยลีกนั้นเชื่อมาว่าทีมจะนำม้วนเดียวจนจบเข้าป้ายคว้าแชมป์ชนิดที่ไร้คู่แข่งอย่างแน่นอนในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 24 ธันวาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ